มันฮวาเรื่องนี้มีรูปภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการ เป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้น ม่านฮวาเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป คลิปนี้เป็นของช่อง BPC ช่องจริงมี 2 ช่องนี้เท่านั้น ใช้โลโก้ช่องตัวนี้ เราไม่มีการเผยแพร่คลิปหลายช่องทาง หากพบเห็นคลิปที่อื่นแสดงว่าโดนดูดคลิปไปลง กด report ช่องมันได้เลยทุกคน นายตื่นมาทำไมเนี่ย นายจะรีบลุกหนีไปไหนแล้วฉันรู้เจตนาของนายดีนะ ที่นายอยู่ที่นี่ ก็เพื่อความต้องการหรือว่าเจตนาของนายที่อยากจะฆ่าฉันไม่ใช่เหรอ แต่น่าเสียดายที่ฉันจะไม่มีวันตาย เพราะฉะนั้นนายควรจะเชื่อฟังฉันแล้วก็อย่าหนีไปไหนล่ะ แค่อยู่ที่นี่กับฉันตลอดไป ใครอยากอยู่ที่นี่กับนายกันนะหยุดทำตัวอวดดีได้แล้ว ตอนนี้ฉันยังเอาชนะนายไม่ได้ แต่ในที่สุดฉันจะทำได้นะ งั้นเหรอ การตอบรับก็ดี แต่ว่าการแสดงยังแย่และดูผิวเผินเกินไป ต้องใช้ความพยายามให้มากขึ้นในการศึกษาและเรียนรู้นะ มันกระทันหันมากขนาดนี้ใครจะไปรู้ล่ะว่านายกำลังทำการแสดงร่วมกันกับฉันอยู่เมื่อกี้เนี่ย การที่จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ไม่ได้ช่วยให้ทักษะการแสดงพัฒนาได้ดีขึ้นหรอกนะ ดูเหมือนว่าฉันต้องฝึกนายให้หนักเป็น2 เท่าในอนาคตแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ช่วยตามฉันไปที่ไหนสักที่หนึ่งก่อนสิ อย่ามาทำทรงเล่นแง่กับฉันเลย ใครจะรู้ว่าต่อไปนายจะแกล้งอะไรฉันอีกอะมารู้สึกเสียใจจัง ที่ถูกตอบปฏิเสธแบบนี้นะโถ่เฮ้ยฉันช่วยไอสารเลวคนนี้นี่ ถ้าบอกกันตั้งแต่แรกก่อนว่า นี่คือการถ่ายรูปแล้วก็แต่งหน้า มันจะตายหรือไงทำเอาฉันระแวงตลอดทางเลย อาจารย์เซินออกมาแล้วเหรอคะ ว้าว อาจารย์เซินดูหล่อมากเลยค่ะ ชื่อแค่นี้เองเหรอ ต้องทำเป็นเรื่องใหญ่โตขนาดนั้นด้วยง่ะฉันได้ยินมาว่านี่เป็นครั้งแรกของนายที่ได้ถ่ายรูปแล้วก็แต่งหน้า นายต้องการความช่วยเหลือจากฉันไหม ไม่ต้องห่วงหรอกครับคุณเซิน แค่ถ่ายรูปผมจัดการเองได้อ๋องั้นก็เยี่ยมที่สุดเลย ฉันตั้งตารอชมการแสดงของนายอยู่นะ คัดจีหนาน คุณช่วยผ่อนคลายหน่อย อย่าเกรงมากนักนะครับ ขอโทษครับ ผมจะรีบแก้ไขให้เร็วที่สุดครับ นี่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง จากที่ฉันเคยคิดเอาไว้ และฉันก็เกิดความกังวลโดยที่ไม่รู้ตัว ฉันรู้ว่านี่เป็นครั้งแรกของนายที่นายถ่ายทำ อย่าใส่ใจคนรอบข้างมากเกินไป แกล้งทำเป็นว่าพวกเขาไม่มีอยู่ก็พอ เข้าใจใช่ไหมถ้าเป็นไปได้ คุณช่วยถ่ายรูปคู่ ผมกับอาจารย์ลูกก่อนได้ไหมครับ แน่นอนว่าเราต้องถ่ายอยู่ดี ด้วยคำแนะนำของอาจารย์เซิน การถ่ายทำจะดำเนินการไปอย่างราบรื่นอย่างแน่นอนครับ จีหนาน แล้วคุณคิดว่ายังไงล่ะครับ ผมไม่มีปัญหาอะไรกับเรื่องนั้นแน่นอน บ้าเอ้ย เขายังประสบความสำเร็จเขาพยายามที่จะหลอกฉันอีกแล้วเหรอ เอาละ action ทำตัวแข็งทื่อแบบนี้ไม่ดีเลยนะ เทียบกับฉันแล้วฉันคิดว่านายเป็นซอมบี้ไปแล้วซะอีก เลิกหัวเราะเยาะฉันสักทีสิ อย่าปล่อยให้ใครหรือความรู้สึกใดๆมารบกวนนาย มีเพียงแค่เราอยู่ที่นี่ ใส่ตัวเองเข้าไปในบทบาทนั้น เพิ่มอารมณ์เข้าไป นายคือเขาและเขาก็คือนาย ฉันรู้แล้วล่ะนะ เขาสอนฉันจริงๆ ร่างกายของฉันดูเหมือนจะเริ่มผ่อนคลายแล้วสิ ทุกอย่างกลายเป็นธรรมชาติ ดูเหมือนฉันจะเข้าใจผิดไปนะ เรื่องนี้เอาไว้ค่อยขอบคุณเขาทีหลังก็แล้วกัน โอเค เรียบร้อยแล้วครับ นี่ เมื่อกี้นี้ขอบใจนะ ถ้าไม่มีนาย ฉันคงไม่สามารถถ่ายทำได้อย่างราบรื่นขนาดนี้หรอก หากว่านายต้องการขอบคุณฉัน แค่ทำงานให้หนักขึ้น ในขณะที่ฉันฝึกนาย เพื่อที่นายจะได้ไม่ทำให้ฉันอับอายในระหว่างการถ่ายทำจริงนะโถ่เอ้ย ฉันขอบคุณนายไม่ใช่จะไว้ใจนายหรอกนะเซินเช่ถึงจะไม่มีอุปกรณ์หรืออะไรมาช่วยเสริม ฉันก็จะไม่มีทางทำพลาด สบายใจได้เลย โอ้ยหมอนี่ก็ยังคงน่ารำคาญชะมัด ในที่สุดหลังจากการฝึกแบบพิเศษอันชั่วร้ายของเซินเช่การถ่ายทำอย่างเป็นทางการก็เริ่มต้นขึ้น คราวนี้ฉันต้องให้เซินเช่เห็นว่า ฉันทรงพลังมากขนาดไหน Action สวยแล้ว ทั้งหมดที่พูดจาไม่ดีมันก็ตัวฉันเนี่ย แล้วทำไมอุปกรณ์ถึงได้มีปัญหาแบบนี้ล่ะ ถ่ายต่อครับ ผมเชื่อในตัวเขา ทุกอย่างจะไม่เป็นไร เสือขาวคำรามตามลม ไล่ตามเมฆและสายฟ้า ลมพัดผ่านก้าวพระราชวังก้าวราวกับนางฟ้า ฮ่าถ้าลงเมื่อกี้ผมหล่อไหมครับ อ๋อ ไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยนะ เฮ้อฉันรู้ว่าไม่มีสิ่งดีๆที่ออกมาจากปากของนายได้หรอก ตอนนี้ฉันบอกไม่ได้จริงๆ เมื่อถึงเวลาต้องกินอาหารเหล่าเด็กๆของฉัน อยากจะได้ยินอะไร อยากให้ฉันพูดว่าอะไร หรือทำยังไง ฮะ ใครจะไปสนใจเล่า จีหนาน การแสดงของคุณวันนี้โดดเด่นมากๆเลยล่ะครับ เอฟเฟกต์การถ่ายภาพนั้นดีกว่าการแขวนลวดเสียอีก คุณทำได้ยังไง จริงๆแล้วผมไม่ได้มีทักษะอะไรในเรื่องนี้เลยครับ ผมเพิ่งเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้มาเพียงเล็กน้อยเองนะ หอวางจะพังแล้ว รีบหนีแล้ว ลมตามหัวใจ เดินทางพันไมล์ในชั่วพริบตา หลีกหนีไปสู่สิ่งที่มองไม่เห็น ไม่ทิ้งร่องรอย จีหนานกลับมา ไปซะ ลูกจีหนาน เจ็บใจชะมัด ดูเหมือนว่าฉันจะเสียเลือดชุดนี้ไปฟรีๆนะ นายยืนขึ้นได้ไหม เมื่อกี้นี้เขาเป็นห่วงฉันใช่หรือเปล่า <laughs> จริงๆแล้วมันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นหรอกนะ ไม่ต้องกังวลนะทุกคน บ้าเอ้ย ไม่ต้องหรอก ฉันเดินเองได้ จะอวดดีนะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปทำแผลก่อนนะครับ รบกวนพวกคุณรออยู่ตรงนี้ด้วย เข้าใจแล้วครับ ฉันคิดว่านักแสดงมือใหม่คนนั้น ดูไม่เข้ากับอาจารย์เซินซะเลยนะ คุณเซินเขาเป็นผู้ชายที่ดีมากค่ะ ต้องเป็นเสี่ยวหลูนั่นนะที่ไปโยกคุณเซินก่อน ลู่จีหนานนี่วางแผนแล้วก็ทำให้คุณเซินสนใจในตัวเขาไวจริง ๆ อะไรเนี่ย เธอไม่เคยสังเกตบ้างเหรอว่าช่วงนี้ คุณเซินเขาใส่ใจ คุณลูกเขามากแค่ไหนนะ พวกเขาคงมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกัน ฉันคิดว่าแล้วนะ ที่เราชุดเปื้อนเลือดถูกเปลี่ยนไปแล้ว ส่งมาสิ ฉันไม่เป็นไรหรอก ฉันทำเองได้นะ เขาชอบจะทรมานฉันอยู่บ่อยครั้งเลยไม่ใช่เหรอ หรือจะเป็นไปได้ว่ากรรมระหว่างฉันกับเซินช่วยจะกำลังก่อเรื่องวุ่นวายอยู่ใช่ไหม เขากับฉันมีความเกี่ยวข้องอะไรกันแน่ ช่วยพูดอะไรหน่อยสิไฟ นี่มันน่าเขินจริง ๆ นะ โชคดีจริง ๆ ที่นายเข้ามาช่วยฉันก่อนนะ ไม่อย่างนั้นคงลำบากเจ้าหน้าที่แน่เลย กล้าได้ยังไงมาพูดเรื่องนี้ กล้าได้ยังไงไปช่วยคนอื่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ดูเหมือนว่าบทเรียนที่ฉันสอนนาย มันยังไม่เพียงพอ ทำไมหมอนี่ถึงได้อารมณ์แปรปรวนจัง ทำไมฉันต้องขออนุญาตด้วยล่ะอย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลยนะ ไอ้ซอมบี้ไร้เหตุผลเลยคอยดูเถอะสักวันหนึ่งฉันจะเปลี่ยนนายให้กลายเป็นเถ้าถ่าน